เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Small Man นะครับผมซึ่งตอนนี้ผมเปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะครับเป็นกันพาคาสเซิลนะครับผมก็จะมารีวิวนะครับผมนี่เลยนะโรงเก็บหุ่นนะครับที่พอดีผม ถอดมันออกมานะครับผมเพื่อเอามาทำความสะอาดพวกฝุ่นนะครับเพราะว่า <laughs> ไม่ได้ใช้นานมากนะครับผมคือเราไม่ได้ทำคลิปลงช่องเนี่ยค่อนข้างนานนะครับผมก็เลยรู้สึกแบบว่าอยากหาอะไรทำหน่อยนะครับเพราะว่า คือโดนโควิดไปนะครับผมทำให้เราไม่มีงบพอที่จะซื้อกันพามาต่อเล่นแล้วนะครับก็ต้องรอให้มันผ่านช่วงนี้ไปก่อนแล้วก็คงอีกนานครับกว่าผมจะหางบมาซื้อมันได้นะก็เลยไม่อยากให้ช่องมันดูโล่งๆไงนึกออกไหม อุตส่าห์มีคนกดติดตามเราแล้วเราก็อยากทำคลิปเรื่อยๆนะครับซึ่ง มันจะมีของมาให้เราประกอบนะครับอยู่อย่างละ6ชิ้นด้วยกันนะครับผมก็จะเป็นส่วนตรงนี้เลยนะครับผม นี่เลยนะครับ เนี่ย ส่วนของผนัง ที่เป็นกำแพงของโรงเก็บหุ่นนะครับกับส่วนที่เป็นตัวของ ฐานแบบนี้ นี่เลยนะครับผมซึ่งเนี่ย มันมั่นคงอยู่นะถ้าใส่แค่2แผ่นน่ะมันมั่นคงนะครับแต่ถ้าใส่6แผ่นแล้วยกเล่นอย่างเงี้ยหลุดนะครับหลุดแบบโคตรง่ายด้วยนะมันเป็นของจีนนะครับผมไม่ใช่ของญี่ปุ่นนะ คือผมซื้อมาเนี่ยในราคาน่าจะประมาณ900นะถ้าจำไม่ผิดนะครับผม มันมีค่อนข้างจะหลายแบบนะครับผมซึ่ง แบบสวยกว่านี้มันมีนะแต่ว่าทีเนี้ยผมไม่มีงบนะครับผมก็เลยซื้อเป็นแบบแค่โรงเก็บธรรมดาเฉยๆมานะครับโอเควิธีการประกอบนะครับผมมันจะมีคู่มือมาให้แหละแต่ว่าทีเนี้ยมันดูไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับผมก็เลยจะอธิบายการประกอบลงไปด้วยนะเผื่อคนซื้อมาแล้วประกอบไม่เป็นนะครับ มันจะมีนะครับผมนี่เลยเนี่ยไอ้พวกเนี้ยนะครับนี่ครับ นี่เลยนะครับเป็นแผ่นยาวๆอย่างเงี้ยกับแผ่นอันสั้นๆแบบเนี้ยครับมาให้นะซึ่ง เราต้องเอามายึดตรงนี้นะครับเห็นไหมมันเป็นสีดำนะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับยึดแผ่นเอาไว้นะครับถ้าเราไม่ยึดเนี่ยมันจะหลุดง่ายมากนะครับผมไอ้ตัวแผ่นพวกเนี้ยนะครับด้านหลังเนี่ยจะติดไอ้แผ่นยาวๆที่ผมบอกนี่ครับเนี่ยตรงนี้เลยนะครับ เนี่ย ในการประกอบนะครับผม ซึ่งค่อนข้างแน่นนะครับผมเพราะงั้นเนี่ย พอเราใส่ตรงกลางเข้าไปแล้วใช่ไหมมันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องของแผ่นหลุดนะครับแต่อย่างที่ผมบอกถ้าเราใส่ไปครบ6ชิ้นเนี่ยยังไงยังไงแม่งก็หลุดนะถ้าเรายกขึ้นมาเล่นแบบเนี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหมแผ่นตรงเนี้ย เนี่ยครับ มา ถอดออกให้ดูเลยนะครับเราก็แค่ใส่มันเข้าไปแบบนี้ นี่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เอาด้านข้างเนี่ยมาประกบกัน นี่เลย นี่ครับเสร็จแล้วนะครับ นี่เลยนะแล้วเราก็เอาไปต่อกับตัวฐานนะครับผมซึ่งเดี๋ยวทำให้ดูนะ โอเคเลือกไปแล้วนะครับผมทีนี้ ก็เอามาต่อกันครับเดี๋ยวนะ เวน โอ้ยผิดทางแป๊บนึง แกะก่อน เดี๋ยวนะทางไหนวะ โอเคทางนี้ชนกัน โอเค แป๊บนึงนะ ลืมดู โอเคแล้วเราก็ใส่นี้ลงไปครับ แบบนี้ครับผมเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็เอามาต่อกันแบบนี้นะครับซึ่งไอ้ตัวฐานเนี่ย นะครับคุณจะเอาไอ้แผ่นเนี่ยล็อกก็ได้หรือไม่ล็อกก็ได้นะแต่ผมแนะนำว่าให้ล็อกนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยมั่นคงนะถ้าถือยกมาเล่นเนี่ยหลุดโคตรง่ายบอกเลยนะครับผม เดี๋ยวขอกลับด้านก่อน นะครับ แล้วก็ใช้ไอ้นี่2อัน ติดลงไป แบบนี้ นี่ แล้วก็นี่2อันเอ้ยอันนึง ติดลงไปแบบนี้ ใครคิดว่าจะไม่ได้ถอดอะไรมาแล้วเนี่ยกาวตาช้างครับหยอดแม่งเลยจบ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยดูสิเห็นไหม คือเนี่ยถ้าเขย่าแรงๆอ่ะหลุดได้นะครับผมเลยเอาแผ่นไม้ตรงนี้มาลองไว้นะเวลาที่ผมยกมันมาทำความสะอาดหรือว่ายกเล่นนะครับมันจะได้ไม่ต้องรับน้ำหนักเยอะเกินไปนะครับผม ซึ่ง นี่เลยมาเดี๋ยวผมให้ดูนะครับรายละเอียด detail ของมัน นะครับนี่เลยนะครับผมรายละเอียดแล้วก็ detail ของเจ้าตัวฐานนะครับนี่ detail ก็ค่อนข้างเยอะนะแต่ว่างานมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแนะนำว่าทำสีเพิ่มดีกว่า นะครับถ้าสังเกตดีๆผมไม่รู้ว่ามันจะเห็นไหมนะในวิดีโอครับเพราะว่ามันเป็นสีดำอ่ะนึกออกไหมเป็นสีดำแล้วพอกล้องถ่ายครับมันจะทำให้เหมือนกับว่าเป็นแสงไม่พออ่ะมันจะทำให้ภาพมันมืดๆหน่อยนะครับ นี่ผมพยายามทำให้มันสว่างที่สุดแล้วนะเนี่ยครับจะสังเกตเห็นไหมครับว่ามันจะมีเป็นรอยที่เป็นรอยของพวกพลาสติกอะครับ ที่แบบจากแม่พิมพ์มันอะนะครับผมเนี่ยพวกเนี้ยเห็นไหมผมไม่แน่ใจว่าในวิดีโอมันจะเห็นชัดแค่ไหนนะแต่ถ้ามองตาเปล่าเนี่ยคือเห็นนะครับซึ่งรอยมันเนี่ยทำให้งานมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับถ้าคะแนนเต็มร้อยผมให้มันอยู่แค่65นะ เนี่ย นะครับเพราะว่ารอยพวกนี้มันทำให้งานไม่ค่อยสวยนะครับก็ถ้าใครเก่งเรื่องทำสีนะครับผมก็แนะนำว่าทำสีมันใหม่ดีกว่านะครับพ่นสีเทาหรือไม่ก็สีดำนะครับผมเข้าไปเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับผมโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูส่วนของกำแพงบ้างครับต่อมาในส่วนของกำแพงนะครับผมนี่เลยนะ ประกอบง่ายมากครับผมส่วนของกำแพงเนี่ยโคตรง่ายเลยนะครับก็คือเอามาปักลงตรงนี้ครับ เนี่ยตรงเนี้ยนะครับผมหาร่องให้มันดีๆนะครับแล้วก็ปักลงไปครับ อ้าวไหนวะอ๋อผิดทางทางนี้ นี่เลยนะครับ ปักลงไปครับ ให้ไอ้ตัวเนี้ยครับที่เป็นเนี่ยนูนๆขึ้นมาเนี่ยห่างขึ้นไปข้างบนนะ ตอนที่ผมซื้อมาครั้งแรกอ่ะผมประกอบ โอ้โหกว่าจะประกอบได้นะคือแบบ มันทำคู่มือมาให้มองเห็นแบบยากมากนะครับผมใส่ไปเลยแบบนี้นะครับผม มีมาให้6ชิ้นนะครับผม เราก็ประกอบเข้าไปให้ครบ6ชิ้นครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ ต่อเข้าไป แบบนี้ นี่ ต่อขึ้นไปครับ ให้ครบ6ชิ้น เรียบร้อย เอาลงไปสิลูก รูฟิตหรือไง ไม่ค่อยได้ใช้งาน ไม่ค่อยโดนถอด เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม มากินพื้นที่ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวถอยกล้องก่อน แป๊บหนึ่งนะ ขอปรับกล้องก่อน มา ถอยออกมา โอเค ประมาณนี้ โอเค สวย ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวใส่ไมค์เกกาวะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ พอเราประกอบมันเสร็จนะ ซึ่งเอาจริงๆนะ ตัวของโรงเก็บหุ่นเนี่ย ไอ้ตัวที่ประกอบเป็นกำแพงเนี่ย มันไม่มั่นคงนะครับ จิ้มนิดนึงเนี่ย แม่งก็ไปแล้วนะ เนี่ย จิ้มจิ้มมันหน่อยอ่ะ เดี๋ยวมันก็หลุดแล้วนะครับผม เพราะงั้นเนี่ย ต้องอย่าลืมนะครับ เอาไอ้พวกเนี้ยประกอบไปด้วยนะเนี่ย ไอ้ตัวแท่งของมันนะครับ ประกอบใส่ด้านหลังไปด้วยนะ เพื่อยึดมันเอาไว้นะครับ ให้มันแน่นนะครับผม แล้วก็ไอ้ตัวเล็กๆ2อันเนี่ยครับ แบบเนี้ยครับ ที่มันเป็นชิ้นเล็กๆอ่ะ ประกอบติดข้างบนไว้ครับ เพื่อให้มันตรงนะครับผม แป๊บนึงนะ สายไม้ผมมันเกะกะมากเลย ฝากวางหน่อย <laughs> โอเค ใส่นี่ไป แบบนี้ แบบนี้ นี่เลย เพื่อเป็นการยึดนะครับผม ให้มันแน่นขึ้นนะครับ แล้วทีนี้ก็ นี่เลยครับ หมุนมาด้านหลังก่อน เดี๋ยวไม่มา เดี๋ยวจะลากกล้องไปด้วย <laughs> ยังไม่มีงานอยู่ช่วงนี้ โอเค ทีนี้ก็นี่เลยครับ เสียบเข้าไป ดูระยะดีๆแล้วเราก็สับเข้าไป เอ้ย ใส่เข้าไป แบบนี้ นะครับ เพื่อให้มันอยู่นะ คือถ้าไม่งั้นเนี่ย มันจะไม่แน่นนะครับผม มา แล้วก็อย่างหนึ่งนะ มันให้มาเนี่ย <laughs> ให้มาไม่เหมือนไม่ครบด้วยนะ นะครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไป ปึ๊บ เรียบร้อย ใส่เข้าไป ใส่อันไหนก็ได้ครับ ให้มันมั่นคงที่สุดอ่ะ เรียบร้อย ทีนี้มันก็จะมั่นคงขึ้นนะครับผม ไม่งั้นเนี่ย โคตรเปราะบางนะ ผมบอกเลย เรียบร้อยแล้วครับ นี่เลย เจ้าโรงเก็บหุ่นของเรานะครับผม นี่เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ ตอนแรกผมกะว่าจะซื้อที่เป็นไอตัวที่เป็นฐานสำหรับวางหุ่นที่เป็นตัวล็อกหุ่นน่ะ นึกภาพออกไหมที่มันเก็บหุ่นในโรงเก็บอ่ะ มันจะมีตัวฐานให้หุ่นยืนน่ะ มาใส่ก่อนนะ ผมถึงจะทำคลิปรีวิวนะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ย <laughs> โควิดมางบหมดนะครับ ผมต้องประหยัดนะ เพราะว่างานไม่มี โอ้เซ็งเลยนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ทำคลิปเลย คืออยากทำคลิปนะ ผมชอบทำคลิปอะไรพวกนี้นะ โอเค เรียบร้อยครับผม มาดู detail กันใกล้ๆดีกว่านะครับ นี่เลยนะครับผมสำหรับรายละเอียดของตัวฐานนะครับผม นี่เลยนะครับ นี่ มันมีค่อนข้างหลายแบบนะใครสนใจก็ลองหาดูได้นะครับผม ตามพวกเพจนะครับพิมพ์ว่าโรงเก็บหุ่นนะครับเดี๋ยวมันก็ขึ้นมานะ อ้าวนี่ไงอีกชิ้นหนึ่งทำร่วงไปโอเคไม่เป็นไรช่างมัน นะครับประมาณนี้นะครับทีนี้มาดูกันดีกว่าว่ามันจะขนาดประมาณไหนนะครับความยาวของมันขอหาไม้บรรทัดแป๊บหนึ่งอ่ะนี่ได้มาแล้วครับ30เซน มาวัดดู30เซนที่ประมาณช่องนี้ ประมาณช่วงนี้นะครับผม โอเค อยู่ที่ประมาณ42 45เซนประมาณนี้นะครับผมสำหรับความกว้างของมันนะครับส่วนความยาวเนี่ยถ้าวัดจริงๆก็ต้องวัดจากข้างๆนี้ นะครับความยาวเนี่ย จากตรงสุดเนี่ยนะถึงเนี่ยนะครับผมถึงปลายมันอะไรเนี่ยอยู่ที่30เซนนะครับผมส่วนความสูงเนี่ย ก็30เซนนะครับ กว้าง45สูง30ยาวออกมาอีก30เซนนะครับผมส่วนขนาดที่สามารถวางหุ่นได้เนี่ยวางได้กี่ตัว ประมาณแถวหนึ่งเนี่ยนะครับผมถ้าเป็น high grade ก็ประมาณ 6-7 ตัวได้นะครับผมถ้าเป็น MG ก็จะน้อยหน่อยนะครับเดี๋ยววางให้ดู นี่เลยนะครับถ้าเป็นตัวของ Master Grade นะครับผม บาบาทอสนะครับ นี่เลยนะ เนี่ยครับคือขนาดของบาบาทอสนะครับผมวางกับ Master Grade นะ ถือว่าโอเคนะวางได้นะครับเนี่ยเหลือพื้นที่เหลือต้องแผ่นหนึ่งนะ นะครับ วาง Master Grade ได้3ตัวถ้าไม่เอาให้แบบรกเกินไปนะได้เลย3ตัวนะครับผม แล้วก็มีไอตัวสำหรับวางหุ่นที่เป็นฐานตัวล็อกมันอีกทีนึงเนี่ยก็ได้นะจะเท่ขึ้นเยอะเลยนะครับแต่ว่าผมไม่มี <laughs> นะครับโอเคถ้าเป็น high grade ล่ะ มา ถ้าเป็น high grade นะ ไหนนี่เลยครับ เจ้ากูฟ นะครับผม นี่เลย ก็ เต็มที่เลย4ตัวประมาณ 4-5 ตัว นะครับผมไหนมาอีกตัวหนึ่ง เนี่ยครับ แล้วประมาณนี่อีกตัวหนึ่งนี่อีกตัวหนึ่งได้4ตัวเต็มที่4ตัวแบบวางสวยๆนะครับไม่เบียดกันเกินไปนะก็จะประมาณนี้นะครับผมซึ่งโอเคนะสำหรับตัวของการวางหุ่นอะไรพวกนี้ครับมันมีพื้นที่เหลือด้วยนะครับเอาไปทำเป็นฉากหลังถ่ายรูปก็โอเคนะครับผมมาดูใกล้ๆ เนี่ยครับเห็นไหม เนี่ยโอเคเลยนะครับผม สวยอยู่นะ ประมาณนี้นะครับผม ใครชอบก็ลองไปหาซื้อกันมาได้นะครับผมน่าจะมีอยู่มั้งช่วงนี้นะครับผมน่าจะหาไม่ยาก เท่าไหร่นะ โอเคเอาไปไว้วางหุ่นเท่ๆนะครับผม โอเคผมก็ถ้าใครชอบนะไปลองไปหาซื้อมาต่อกันดูได้นะครับผมคู่มืออาจจะงงๆหน่อยแต่ถ้าใครเคยต่อกันพลาเนี่ยรับรอง มันไม่ยากเกินความสามารถเราหรอกนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมซึ่งไม่รู้ว่าคลิปหน้ามันจะมาเมื่อไหร่เหมือนกันนะเพราะว่า <laughs> ยังตกงานอยู่นะครับผมจนกว่าจะหมดโควิดนั่นแหละก็จะได้กลับมาเริ่มทำคลิปอีกนะครับก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะสำหรับคนที่ติดตามนะครับผมอยากทำคลิปออกมาให้ทุกคนได้ดูอยู่นะครับผมคืออยากทำนะแต่ว่ามัน ไม่มีงบซื้อหุ่นให้ทำไงได้นะครับผม <laughs> โอเคก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดซับกันเข้ามานะครับผมแล้วก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่เราอาจจะไม่ได้ทำคลิปอย่างต่อเนื่องนะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์ของโรคระบาดนะครับผมต้องขอโทษด้วยจริงๆนะโอเคเจอกันใหม่ครับผมคราวหน้าครับสวัสดีครับแล้วก็ก่อนไปนะครับผมขอให้ทุกคนนะครับผมสุขภาพแข็งแรงนะครับผมอยู่รอดปลอดภัยจากเชื้อโรคตัวนี้นะครับผม ผมก็รอวัคซีนอย่างใจจดใจจ่อเหมือนกันนะครับตอนนี้โอเคเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ